สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกิฟนะคะ เกมในบริษัท Winner ที่เล่นคือเกม MU เกม Seal เกม X-Shot และเกม Expedition ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องหลอนๆนะคะ ชื่อเรื่องครั้งสุดท้ายที่อยากทำค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าพวกเราจะไปเที่ยวเทคกันค่ะ โทรนัดล่วงหน้ากันแล้ว1วัน แล้วก็ไปเจอกันหน้าทางเข้าค่ะ ตอน4ทุ่ม แต่แล้ววันที่ไปเที่ยวค่ะ มีน้องคนนึงไม่ได้มาค่ะ ชื่อน้องแพท พวกเราก็พยายามโทรหาค่ะ แต่ว่าโทรไม่ติดเลย และแล้วน้องแพทก็มาค่ะ ตอน5ทุ่ม มาด้วยสีหน้าที่แบบ เศร้าๆ หน้าซึมๆ ไม่พูดไม่จากับใคร เราก็เลยถามว่าเป็นอะไร ทะเลาะกับพ่อแม่หรือเปล่าคะ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า บอกพี่ได้นะ หรือว่าไม่อยากมา ถ้าไม่อยากมาก็กลับบ้านไปได้ ไม่เป็นไร พวกพี่เข้าใจ และน้องเขาก็ส่ายหัวค่ะ ไม่พูดอะไร พวกเราก็แดนกันต่อ จนถึง เลิกจากเที่ยวค่ะ เริ่มทยอยกันกลับบ้าน น้องแพทค่ะ เป็นที่ที่แรกที่ไปส่ง เพราะเป็นทางผ่านที่แรก แล้วเราก็ไปถึงบ้านของน้องแพทค่ะ น้องแพทก็ลงตามมาด้วย ลงมาข้างหลังอะนะคะ ทีนี้เราก็กดออดเพื่อเรียกคนในบ้านค่ะ ออกมาเปิดประตูให้ คุณแม่น้องแพทออกมาค่ะ เราก็บอกว่า แม่คะ เอาแพทมาส่งค่ะ แม่ถึงกับร้องไห้ แล้วบอกว่า น้องแพทเสียชีวิตไปแล้วนะลูก เราตกใจมาก รีบหันหลังไปดูข้างหลัง แล้วก็ไม่พบน้องแพทจริงๆค่ะ งงและกลัว ก็เลยรีบ วิ่งเข้าไปค่ะ ในบ้านของแม่น้องแพทค่ะ แล้วปรากฏว่าทราบมาว่าน้องแพทเนี่ยได้เสียชีวิตแล้ว เมื่อวานนี้ตอนช่วงเย็น ตอนไปซื้อกับข้าว ได้ถูกรถ10ล้อผ่าไฟแดงค่ะ ชนเสียชีวิต นี่อาจเป็นสิ่งสุดท้าย ที่น้องแพทอยากทำตามคำสัญญา ยังไงพวกพี่ๆก็ขอให้ วิญญาณของน้องแพท ไปสู่สุคตินะคะ